วัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ที่พวกอัดวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า มีกระแสถามมากันเยอะว่าเมื่อวานที่บุ้งไปเพ้นคิ้วสามมิติเพ้นคิ้วหกมิติมา เป็นยังไงบ้างเจ็บไหมมีอาการยังไงไหม บุ้งจะบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วไม่บวมด้วยจะบอกว่า อาบางคนอาจถามว่าทำไมฉันไม่เพ้นมาทำไมของฉันบวมล่ะ อาจจะเป็นเพราะช่างฝีมือของช่างแต่ละคนนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะฝีมือของพี่สาวบุ้งแล้วแล้วก็ พี่สาวบุ้งเชี่ยวชาญนะคะอันดับ คือว่าไม่รู้สิบุ้งประทับใจนะในฝีมือพี่สาวบุ้งอะ เพราะว่าเดี๋ยวบุ้งใจเพื่อนๆดูนะคะลายเส้นแบบชัดๆเลย คือพี่สาวบุ้งทำลายเส้นออกมาได้ สวยมากค่ะ คือแล้วเขาดูโง่เฮงดูให้รับกับรูปหน้าเราด้วยนะ องศาคิ้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ แล้วแบบ ไม่รู้สิบุ้งรู้สึกว่ามันใช่สำหรับบุ้งอะนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเพ้นคิ้วสามมิติ เพ้นคิ้วหกมิติ หรือว่า อายไลเนอร์ ขอบปาก แล้วก็ทำปากสีนูดสีด้านนะคะ ก็สนใจก็ทักแชทมาหาบุ้งก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวบุ้งจะเอาเบอร์ติดต่อของพี่สาวบุ้งให้นะคะ วันนี้ก็มีมาบอกเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเลย จุ๊บจุ๊บ